สวัสดีค่ะทุกคน มิ้นเองนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Meow Mymint ค่ะ เดี๋ยวในคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปที่ 52 ในช่องของมิ้นแล้ว แต่เดี๋ยววันนี้นะคะ มิ้นจะมารีวิวความรู้สึกหลังจากที่ตัวเองได้ดูภาพยนตร์เรื่อง Exit ปิดเกมล่าค่ะ ก็มิ้นจะมารีวิวในฐานะที่มิ้นเป็นคนดูคนหนึ่งที่เสียเงินค่าตั๋วเข้าไปดูหนังเรื่องนี้นะคะ ไม่ได้มารีวิวในฐานะที่มิ้นเป็นแฟนคลับของนักแสดงท่านใดท่านหนึ่งในเรื่องนะ ก็มาเริ่มกันเลยค่ะสำหรับ Exit ปิดเกมล่านะคะ จะเป็นภาพยนตร์แนว Survival ที่จะมีกลุ่มนักเรียนโรงเรียนอินเตอร์เนี่ยไปงานคาร์นิวัลกัน และอยู่ดีงานคาร์นิวัลเนี้ยก็เปลี่ยนเป็นสวนสนุกที่ทุกคนต้องหาทางเอาตัวรอดออกมาให้ได้นะคะ คล้ายๆกับชื่อเรื่องนั่นแหละค่ะ คือทุกคนต้องช่วยกันหาทางออก เพื่อเอาชีวิตรอดออกมาจากเกมต่างๆนี้ให้ได้ ซึ่งเกมแต่ละเกมที่ทางในหนังเขาใส่มาเนี่ยมันก็มีความน่าสนใจแล้วก็มีความแปลกใหม่พอสมควร มันก็จะเป็นเกมที่แบบทุกคนต้องเอาชีวิตรอดต้องช่วยกัน แล้วเรื่องนี้ก็จะให้เห็นถึงความเห็นแก่ตัว การเห็นแก่พวกพ้อง แล้วก็ให้เห็นด้านสีเทา ด้านสีดำของตัวละครค่อนข้างชัดนะคะ มันจะไม่มีใครที่ขาวหรือว่าดำไปแบบ 100% หรอก ทุกคนก็จะมีความเป็นมนุษย์ในตัวทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ว่าที่มิ้นขัดใจมากก็คือ sound ในเรื่องนะคะ คือในเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มี sound แทบจะทุกซีนเลย น้อยซีนมากที่ไม่มี sound แล้ว sound ที่ใส่มาเนี่ยมันค่อนข้างขัดแย้งกับบริบทในเรื่อง คือบางครั้งอ่ะมันเป็นฉากที่กำลังจะมีคนตาย มันควรที่จะเป็น sound ที่เร้าอารมณ์เรา หรือว่าเป็น sound ที่มันระทึกให้เราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันลุ้นมากๆ แต่มันจะเป็น sound แบบสนุกสนานแบบเด็กเล่นของเล่นนะคะไม่เข้าใจคือมันเป็น จะว่ายังไงดีคือมันขัดใจมากๆเลย คือมันจะมีคนตายแต่มันเป็น sound สนุกสนาน หรือว่าเขาเห็นว่าเรื่องนี้ เป็นแบบสวนสนุกก็เลยต้องใส่ sound แบบนี้ขึ้นมา ซึ่งมันไม่ใช่แค่ซีนเดียวนะคะ มันหลายๆซีนเลย แล้วเรื่องนี้ก็มีการพากย์เสียงนักแสดงทับลงไปใน ฉากที่พูดอะค่ะ คือบางครั้งเสียงกับปากนักแสดงอะมันไม่ไปด้วยกัน คือเราดูออกเลยว่าเขาพากย์ คือถ้าแค่แบบนิดหน่อยอะก็ยังพอเข้าใจได้ แต่ว่าอันเนี้ยมันน่าจะเกินครึ่งเรื่องด้วยซ้ำที่เขามีการพากย์เสียงทับลงไปทีนึง ถ้าจากโปสเตอร์หรือว่าจาก teaser ที่ออกมาเนี่ย มีคิดว่ามันค่อนข้างน่าสนใจนะคะสำหรับหนังเรื่องนี้ แต่พอไปดูเต็มๆมันรู้สึกว่า ระยะเวลา 2 ชั่วโมง 5 นาทีเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่เราอยากจะเดินออกมาจากโรงหนังตั้งแต่แบบครึ่งเรื่องเลย แค่เปิดมาบุ้ม เป็นเครดิตแสดงเลย ทุกคนเคยเห็นหนังเรื่องไหนแบบนี้ไหมคะ คือมิ้นอาจจะไม่ใช่คนที่ดูหนังแบบเยอะมากอะไรนะ แต่ส่วนมากหนังที่มิ้นดูเนี่ยเครดิตแสดงเขามักจะอยู่ตอนท้ายเรื่องเวลาที่เล่นจบแล้ว หรือไม่ก็อยู่แบบ ตอนที่มันมีฉากสำคัญออกมา แล้วคนดูเริ่มจดจำตัวละครตัวนั้นได้ มันก็เลยจะมีเครดิตแสดงขึ้นมาให้เรารู้ว่าใครรับบทเป็นใคร แล้วก็ sound ตอนที่ขึ้นมาตอนเครดิตนักแสดงขึ้นเนี่ย มันเป็น sound สนุกสนานให้ช่วยให้ปวดหัวอย่างที่มิ้นบอกไปตอนแรกเลยค่ะ มิ้นแบบ กุมขมับตั้งแต่เริ่มเรื่อง แล้วบทเรื่องนี้มันอ่อน ไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ อย่างมีบางฉาก ฉากแรกๆ ตัวละครพูดกับเพื่อนว่ากูปวดขี้ว่ะ เดี๋ยวจะไปเข้าห้องน้ำก่อน แต่สรุปไปเข้าห้องน้ำจริง ไปฉี่เฉยเลยทั้งที่บอกว่าตัวเองปวดขี้ อาจจะตกใจจนลืมว่าตัวเองจะทำอะไร ก็เลยแค่ไปฉี่เฉยหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจ มิ้นก็พยายาม ปล่อยผ่านไป แล้วมันก็เป็นแนว survival นะคะ ทุกคนต้องเอาตัวรอด มันก็มีฉากที่ผู้ล่าเนี่ยจะต้อง ตามล่าทุกคนเพื่อที่จะฆ่าตาย แล้วมันก็ต้องมีตัวละครที่ฉลาด แล้วก็ตัวละครที่ไม่ฉลาด คือตัวละครที่ฉลาดเนี่ยเขาก็จะหาที่หลบภัยให้มันปลอดภัยจากสายตาของผู้ล่า แต่ ตัวคนที่แบบเขาเขียนมาให้มันไม่ฉลาดเนี่ย มันก็อยู่กับ สู่กับกลุ่มคนที่ฉลาดนะ แต่มันก็ต้องมีเรื่องบางอย่างที่ทำให้จะออกมาจากที่ที่ปลอดภัยนั้น ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แบบ ยกตัวอย่างในสถานการณ์หนึ่งในเรื่องนะคะ มีน้ำอยู่2ขวด แล้วก็มีคนอยู่3คนในห้องนั้น แล้วคนฉลาดเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเราจะต้องติดอยู่ที่นี่ไปอีกนานหรือเปล่า ก็จะต้องสำรองน้ำไว้ค่อยๆกินทีละนิด ตอนที่เวลาเราหิว แต่ตัวละครที่ไม่ฉลาดเนี่ย ก็กินน้ำซะหมดขวดเลย แล้วสรุปหมดขวดแล้วเป็นไง ก็ไม่รู้ว่าต้องติดอยู่กี่วัน แล้วพอกินไปเยอะปวดฉี่ เขาก็หากระป๋องมาให้ไปฉี่ แต่สรุปฉี่ไม่ออก มีเพื่อนอยู่ในห้อง คือแบบ จะตายอยู่แล้ว ยังเก็บมาอะไรมากมาย แล้วก็ฉันต้องหาห้องน้ำให้ได้ ทีนี้เพื่อนก็เลยให้ไปเข้าห้องน้ำ แล้วพอออกไปมันก็จะไปเจอผู้ล่า แล้วจากที่แบบทุกคนจะปลอดภัยกลายเป็นว่าทุกคนต้องมาอันตรายอีก เพราะว่ามันต้องมีคนที่แบบหาเรื่องออกไปข้างนอกแบบถ้าฉันอยู่ข้างในฉันต้องตายจะต้องกระวนกระวาย ซึ่งก็ไม่เข้าใจว่าทำไมอยู่ข้างในห้องด้วยกันเนี่ยมันปลอดภัยอยู่แล้ว คือเราอยู่กับคนหมู่มากในตอนที่อันตรายเนี่ยมันน่าจะปลอดภัยกว่าการที่เราอยู่คนเดียวข้างนอก ถูกไหมคะ คือเขาเขียนบทมาให้ตัวละคร ดูไม่ฉลาด หรือไม่ตัวละครที่ฉลาดก็ดูไม่ฉลาดได้ ให้ตัวละครดูฉลาดน้อย ซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ก็ยอมรับเลยค่ะในความ ทุ่มเทแล้วก็ในความท้าทายที่เขาต้องทำเรื่องนี้ เพราะเรื่องนี้มันเป็นแนวใหม่ที่ประเทศเราเนี่ยไม่ค่อยมีมาก่อน มีคิดว่าถ้าทำเป็นซีรีส์เนี่ยมันอาจจะ work มากกว่าการเป็นภาพยนตร์ เพราะว่ามันมี หลายปมที่เขาใส่เข้ามาแล้วมันยังไม่ได้รับการแก้ คือเรื่องนี้มีการผูกปมไปเรื่อยๆ ผูกไปให้เรารู้ว่า ไอ้สองคนเนี้ยมันมีปัญหากันมาก่อนนะ ตอนเด็กๆมันเคยมีเรื่องกันมา แต่ผูกอย่างเดียวค่ะ แก้ไม่เป็น แก้ไม่ได้ ไม่มีการบอกเลยว่า ไอเหตุการณ์นั้นน่ะที่ทำให้เขาขัดแย้งกันที่เป็นคอนฟ lict กันน่ะ ตอนเด็กมันเคยเกิดอะไรขึ้นมาก่อน ไม่มีการบอกเลย บอกแค่ว่ามีปัญหากัน แต่ไม่บอกเลยนะว่าคือปัญหาอะไร จบเรื่องแล้ว ก็ไม่รู้เลยว่าปัญหาคืออะไร มิ้นดูแล้วมิ้นก็ยังงงอยู่ มันจะมีปมของแบบพี่น้องที่ แบบเติบโตมาด้วยกัน พ่อแม่ตาย แล้วหลังจากที่พ่อแม่ตายก็ไม่คุยกัน ตอนเด็กก็สนิทกันดี เนี่ยก็มีการบอกว่าพี่น้องเขาไม่ค่อยคุยกันนะ พอโตขึ้น แต่ก็ไม่ได้บอกนะคะว่าตอนเด็กมีปัญหาอะไรกันถึงไม่คุยกัน นี่ก็ยังไม่เข้าใจอยู่เหมือนกัน แล้วก็เรื่องนี้มันค่อนข้างที่จะเล่นกับจิตใจคนพอสมควรนะคะ คือในเรื่องมันไม่มีใครที่เป็นคนขาว 100% ดำ 100% คือทุกคนต่างก็เป็นคนเทากันทั้งหมด อาจจะเทาเข้มหรือว่าเทาอ่อนสลับกันไปก็แล้วแต่นะคะ คือมันจะมีการแบบแบ่งพวกพ้อง การรักตัวกลัวตาย ความเห็นแก่ตัว การเอาตัวรอดหลายๆอย่างที่ตัวละครจะต้องเจอนะคะ ซึ่งเราก็เห็นว่าเขามีการช่วยเหลือกันด้วยพอถึงฉากสถานการณ์คับขันที่ตัวเองจะต้องเอาตัวรอดเนี่ย ก็สามารถปล่อยให้เพื่อนตายไปได้ แล้วก็เห็นว่าเรื่องนี้นักแสดงทุกๆคนเนี่ยเขาทุ่มเทกัน แล้วก็พยายามที่จะให้คนดูจดจำตัวละครที่เขาเล่นได้ แต่บางครั้งมันก็ อาจจะเกี่ยวกับบทหรืออาจจะเกี่ยวกับ inner นี้มันก็ไม่แน่ใจนะคะ คือแต่คนในเรื่องก็เป็นนักแสดงแบบเบอร์ต้นๆของประเทศเราอยู่เหมือนกัน อย่างแบบนักแสดงนำอะไรอย่างเงี้ย แต่คือบทที่ให้มามันค่อนข้างที่จะแบบ จะพูดได้ไหม พูดได้หรือเปล่า ไม่พูดแล้วกันเนาะ คือบทมันอาจจะไม่ค่อยส่งเท่าไหร่ แล้วก็มีบางคนในเรื่องนะคะ ที่พูดด้วยน้ำเสียงแบบ ไร้อารมณ์ ไม่มีขึ้น ไม่มีลง แบบ monotone เลยอะค่ะ คือพูดแบบ ฉันว่าฉันยังไม่อยากตาย อะไรอย่างนั้นอะ เราดูแล้วเรา ควรจะรู้สึกยังไงหรอ อันนี้คือ ไม่อยากตาย แต่ว่าพูดด้วยแบบ เหมือน อารมณ์เหมือนเอาซิริมาพูดอะไรอย่างเงี้ย ดูแล้วก็ ขัดใจอยู่เหมือนกัน คือถ้ามันเป็นแบบซีรีส์มันอาจจะสามารถเล่าเรื่องราวได้มากกว่านี้ แล้วก็การที่เขาใส่ปมต่างๆเข้ามาเนี่ยมันอาจจะได้รับการแก้ไขหรือเปล่า แต่คือมินคิดว่ามันมีปมมาแล้วอ่ะ มันก็ควรที่จะได้รับการแก้ ไม่ใช่ใส่ปมมาอย่างเดียวแต่ไม่แก้เลย เหมือนคุณอะพูดง่ายๆนะคะ ให้เข้าใจแบบเห็นภาพเลยนะ ซื้อของมาแล้วก็มัดถุง อ่ะ มัดไปชั้นหนึ่ง มัดอีกทีหนึ่งเป็นเงื่อนตาย แล้วก็มัดไปเรื่อยๆ มัดจนไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงดี คือถ้าคนที่เขารู้เนี่ยเขาก็จะหามีด หาอะไรแหลมๆเนี่ยมาแงะออก แต่เนี้ยเขาผูกปมไปเรื่อยๆ แต่ไม่มีการแก้ไขเลย แล้วคนที่มีรู้สึกว่าเล่นแล้วทำให้เรื่องนี้มี กิมมิคแล้วก็มีความน่าสนใจขึ้นมานั่นก็คือคนที่เล่นเป็นครู ถ้าจำไม่ผิดเขาน่าจะชื่อพี่เกริกนะคะ แบบเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ ส่วนคนอื่นๆเนี่ยเขาก็ดูตั้งใจเล่นแต่ มันบทมันอาจจะไม่ค่อยมีมิติเท่าไหร่ด้วยมิ้นดูไปมิ้นก็แบบ ขัดใจแล้วก็ขมวดคิ้วไปด้วย ก็คือรู้สึกดีใจที่มีคนนำเสนอภาพยนตร์ไทยในแนวใหม่ๆนะคะ แต่มันยัง สอบไม่ผ่านมิ้นขอบอกตรงๆเลยแล้วกันนะ คือยังสอบตกอยู่ คนที่จะทำการบ้านเรื่องบทเรื่องซาวเสียงอ่ะดีกว่านี้ ส่วนเรื่อง location เนี่ยมิ้นคิดว่ามันค่อนข้างโอเคนะคะแบบแสงสีเนี่ยสวยเลย มันอาจจะ ดูเป็นแบบคาร์นิวัลที่อาจจะคล้ายๆงานวัดนิดนึง แต่มันก็ พอเข้าใจได้ แล้วก็ส่วนเกมต่างๆที่ใส่มาเนี่ยก็ค่อนข้างน่าสนใจนะคะ ส่วน เรื่องการเอาตัวรอดของตัวละครแล้วก็พอเข้าใจได้ แต่ก็อยากให้ตัวละครดูฉลาดมากกว่านี้อีกสักหน่อย อย่าง บางคนเนี่ยดูไม่น่าจะรอดได้เลย แต่ก็ มาอยู่ได้จนเกือบจะจบเรื่อง หรือบางคนที่น่าจะรอดกับไม่รอดมีเรื่องให้ต้องตายอย่างเงี้ย เราก็ เขาเขียนมายังไงนะ มันก็คล้ายๆกับแบบ Squid Game ที่มิ้นดูของซีรีส์เกาหลีนะคะ แต่ เราอย่าเทียบเลยแล้วกันนะ ว่าของเกาหลีของเราเนี่ยมันเป็นยังไง อันนี้ก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวที่มิ้นดูนะคะ มิ้นก็อยากให้ เขาเอาเรื่องนี้ไปพัฒนาไปปรับปรุงให้มันดีมากขึ้น คือถ้ามีการทำเรื่องบทหรือว่าเรื่อง sound เสียงที่มันดีนะมิ้นว่ามันก็น่าจะโอเคมากกว่านี้ แล้วก็เรื่องการพากย์เสียงทำนักแสดงลงไปนะคะ คือมันเข้าใจว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้ หรือว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ย มันก็ควรที่จะแนบเนียนมากกว่านี้ ไม่ใช่ให้คนดูดูออกว่าเสียงไปแล้วปากยังไม่ไปเลย มันไม่ได้จริงๆ แล้วมันมีฉากหนึ่ง เห็นช่องรีวิวหลายช่อง เขารีวิวไว้นะคะ เรามินก็เห็นเหมือนกัน มันมีฉากหนึ่งที่มันกระพริบแบบปิ๊บ วิเดียวแบบแป๊บเดียวเลยนะ เหมือนเวลาคลิปต่อๆที่เราเห็นตามคลิป YouTube ที่เขากำลังจะเปลี่ยนไปแบบเรื่องใหม่ๆเนี่ย ซึ่งคิดว่ามันไม่ควรที่จะเกิดในภาพยนตร์นะคะ ก็อยากให้เอาไปปรับแก้นะคะ คือที่มิ้นติหรือว่าชมไปเนี่ย มิ้นอยากให้วงการหนังไทยเนี่ยไปได้ไกลมากกว่านี้ ไม่อยากให้เราย่ำอยู่กับที่นะ คือเราก็ไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดี แล้วก็ไม่ได้มีอคติอะไรกับทางค่ายทางนักแสดงทางตัวหนังนะคะ แต่เราก็แค่อยากให้เวลาที่เราไปดูเงินที่เราเสียไป แล้วก็อยากให้มันคุ้มค่ามากกว่านี้ค่ะ อาจจะ แรงไปนิดนึง แต่เราก็รู้สึกแบบนั้นนะคะ อะไรที่ดีเนี่ยมิ้นก็ชม แต่ไหนที่มันไม่ดีเนี่ยมิ้นก็ขอติ ซึ่งมัน ก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของมิ้นเพียงคนเดียวนะคะ ทุกคนรู้สึกยังไงก็สามารถคอมเมนต์ติชมไว้ได้นะคะ มิ้นอาจจะพูดแรงเกินไปและอาจจะไม่ถูกใจใครบ้าง มิ้นก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะคะ แต่ว่ามิ้นรู้สึกแบบนี้จริงๆตอนที่มิ้นไปดูค่ะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือว่าคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นด้วยนะคะ ไว้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ใครที่ไปดู Exit แล้วนะคะ ก็มาบอกมิ้นได้นะคะ ว่ารู้สึกกันยังไง ชอบหรือไม่ชอบตรงไหน หรือว่ามิ้นคอมเมนต์แรงเกินไปก็สามารถติชมกันได้นะคะ